ไปสีทาแล้ว
เพ่น ใส่หมอพามอันแม่ไปเอาบอกมึงไปเอามานั่นนะหมอพามมาไปเดี๋ยวนี้มีบ่หมอพาม
มีแล้วเนาะแม่ขอจิตตาไว้แหละจะถ่ายนี่ก็ช่วยด้วยนะ
อ่านั่งนั่งเชิญแขกนั่ง
หมอพามโอ๊ย มาหอดไป นั่นเด้มาหมอพามหมอมา
ปุ้ย หมอพามย่านโควิดเว้ย
เนี่ย
ป้ามึงคือป้องกันดีแท้
หมอพามมาแล้ว
โอ้หวัดดีครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ว้ายข้างล่าง
พี่โอ้
ย
เพ่น
ยืนขามหัว
บ้านนอกบ้านบ่มีหลักกิโลนี่
หมอพามจะมาสวดลวดแท้
มันสิแม่นแนว
พี่แม่ผู้จ้างแหม
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
ส่งพระขอโทษพระเจ้าค่ะ
โอ้
ใส่มาหยังแมดนั่น
โควิดโควิด
แต่สิย่านพูดดอกเว้ย
มาเปิดก็ได้
เดี๋ยวครับเป็นหมอพราหมณ์สิครับ
เป็นหมอพราหมณ์
บัดยามจังที่คือยานแท้เนาะโควิดโคเวิร์ดน่ะนะ
ป้อง
บัดยามกลางค่ำมาขึ้นไปเรียนไม่หลังหม้อน่ะคือว่ายานจังเทียแน่หนู
คนละคนคนละคนคนละคน
เดี๋ยว
เออ
เป็นหมอพราหมณ์สิครับ
เป็นหมอพราหมณ์
มั่นใจละสิครับ
มั่นใจแล้วครับเป็นหมอ
เดี๋ยวจะพูดประวัติหมอพราหมณ์อยู่วงนี้เด้อ
มันเป็นอะไรครับ
ตายหนึ่งออกสอง
โอ้ยกลับ
อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ก็บอกว่าตายหนึ่งออกหนึ่งเนาะ
โอ้ยตายหนึ่งออกสองกูพูดให้ฟังเฉยๆโอ้หัวบ่
หาย
หัวบ่ล้านก็ใจน้อยนะมึงนี่เนาะ
ไม่สิบ่แล้วกันเดี๋ยวงาน
มาแล้วก็เฮ็ดเลยหมอพามเฮ็ดเลย
ขอทับบักขไหวบังกะโลพระเจ้าค่ะ
บังคมบังคมเอ้ยเม
โอ้ยคือสิบ่ค่อยได้ออกงานจะเทียนหมอพามก็ได้
ปาดมีมีฮอด
จากเทียบ่นี่ฝุ่นคือหลายแท้เดี๋ยวนี้
มีฮอดอาสนะพร้อม
สิเลี้ยวงานกูบ่เนาะ เอาจังสี่หมอพาม
เอาจังใด
สู่ขวัญแบบโบราณโบราณแบบเก่านี่บ่เอาดิ
แบบเก่าบ่เอาแม่มึงบ่เนี่ย
เอาแบบไม่ไม่ซิ่งซิ่ง
ไม่ไม่ซิ่งซิ่ง
เอาแบบ มกรากุมภามีนามีนาเมษาไปจังสี่
จะโอปา
เอาจังสั้น
เอาแบบนี้เลยหมอพามมันจังแล้วไว้
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตำล่าก่อนเด้อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับเป็นนานหรือยังครับหมอพาม
สสองละครับสอง
อ๋อสองปี
บอสสองมือเพิ่นบอกว่าไหนนี่แหม่
โอ้ย ห่างละงานกูบัดนี้ขุนหลวง
อ้าว แต่ละพระขวัญ
นี่แล้ว
ทั้งหลังนี่ว่ามันหยังสนะว่ามันเขาต้มมาดตี คือไงอยู่นะ
โอ้เจ้าสาวเจ้าบ่าวเอ้าเจ้าสาวจะได้ขึ้นมาหนาจะคือหีหมูแถะ
โอ้ยนาบูดนาบูดเขาเดินทางมาไกล
เจ้าสาวลูกแต่งหน้าแต่เดือกค่ะก็เลยอารมณ์บดีปันใด
เออ
นึกว่าหนาเจ้าสาวคือหีหมู อย่าหยอกกัน
จะอีหรอ
ปาดหมอพราหมณ์มาให้แท้
หมอพามคือให้แต่ถ้าเอิ่นมาสู่ขวัญกระซ้ำนี่แหละส่วนไปเฮ็ดแนวอื่นจะไปเส้นใบตายพุ่นตี
แล้วบ่น้อง
เอาตั้งจิตตั้งใจอายกขาหนาขึ้น
เฮ้ยมือ
อุ้ย
มือ
มือมือพนมมือขึ้น
พนมมือคือ
เอาอันเอาแขนซ้ายเกี่ยวกับแขนขวาเอ้ยบอกง่ายนะสูเอ้ยบ้าบาดเดีย <coughs> อ่ะตั้งจิตตั้งใจได้บ่นี่เด้อมื้อนี้อีพ่ออีแม่พี่น้องป้องไปทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาวได้มาเป็นสักขีพยานพร้อมทั้งพ่อใหญ่บินหัวล้านก็มา
เฮ้ยวินเฉยๆมึงไม่ต้องเติมหัวล้านก็ได้พี่น้องเขารู้หมดแล้ว
เออเออเออ
ว่ากูเหยียบปากหมอพราหมณ์ซะเนาะ
พร้อมทั้งคุณพี่วินสุดรอก็มามาเป็นสักขีพยานในมื้อนี้อีกบ่โดนแล้วก็ตาย
นั่งลงนั่งลงหันเปียก
อย่าสวนความหมอพราหมณ์เด้อสิหลง <coughs> พนมมือเด้อสีสีมือนี้เป็นมือสั่นวันดีมันคนละสีไม่อีปอบเทือนเมือง
ก็ว่าสีเนาะ
สีอยู่ในคำที่กูแหม
คักแท้ไปน้องหลวงเทวันสิตบจากบาทอยู่หมอพราหมณ์จ้างมาแต่
ของมึงประกายประกายไม่ใช่สีเฉย
ของขืนของขืนขอโทษเล่นของมาก
ชื่อเล่นชื่อสี
อ้าวพนมมือไหมเลี้ยวบ่รอบมือดิ <coughs> เสียเสียมือนี่เป็นมือสั่นวันดีวันเศรษฐีสิไปปันหน้าโศกโอ้ยดอกตบพ่อใหญ่ขนาดเนี่ยกูนี่เป็นโน่นนี่โจกอันนี้เม่นโจกไม่จันขันอันนี้เม่นขันพ่อใหญ่แก้วเด้อเอ็ม
โอ้ยอ่านเบิ้งไม่แม่ขันจากของขันผู้ใดตื่นเช้ามาจะได้พ่อเยมาถามหาขันอีกละยากอีก
ขันพ่อใหญ่เอติ
อ้าวผู้ไปยืมเนี่ยมันจะลำบากขนาด
ไม่หยังไม่หยังอีก
แก้วชื่อพ่อกู
โอ้ยกูได้เปลี่ยนเป็นหยังบดีอับ <coughs> เอาไหมโจกอันนี้เม่นโจกพ่อใหญ่จันขันอันนี้เม่นขันพ่อใหญ่เอตาลาลาเออสู่ขวัญแล้วให้เอาไปขึ้นเล่าสะเด้อมันได้เสียของเล่าเด้อเอ็มอ่อนเอ้ย
งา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 
โอ้ยสูที่เฝ้าเอิ้นมาหาพ่อสูตีขวัญมันอยู่เทิงผู้มันบ่ลงมาดอกกูบ่ท่านไปเอิ้นสูอย่าพากันเฝ้าเอิ้นถ้าผู้ใดมีปัญหาเดี๋ยวกูบอกพ่อใหญ่เปียพ่อใหญ่เอะไลสูออกเด้โอ้
มันนักเลงแท้
นะโมตัสสะภะคะวะโตหิมฮิโปทอสองกำปั้น
โอ้ปาด
ไม่หยังหน่อยดิปาดหยัง
แค่สองนิ้วกูก็ว่าใหญ่แล้วสอง
ฮอดไถละบัดยา
อุ้ยสองกำปั้นสิไม่ได้ใส่รถนู่นน้ำพุทธิยูมา
สองกำปั้น
โอ้ยหลงสัน
หิมหีโปหิมหีโป เพิ่นหลง
หิมหีโปทอสองกำปั้นคนเอวสันมันหอนดีคนวันพี่มันของใหญ่ สาวขึ้นไม่บ่ใหญ่บ่ยาวมีแต่ซุ้มขาวขาวละเถิงยาวเถิงสวดเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แก้ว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 
สูพอสู่ขวัญเนี่ยเดี๋ยวสุจิมาเต้นเด้าแง่เด้าแง่จังได
โอ้ยแกยังว่าเอาซีซิงสู้ไปโลดสู้ไปโลดเร็วๆ
โอ้ยเลยบ่ให้เกียรติหมอพามชุดเหลี่ยมหยาบหยาบแล้วเนาะหากินตับกินไตสูนี่ก็ได้
นั่น
ฮอดใสแล้วบ่นี่ ฮอดได้แล้วพ่อ
คันจื้อบ่ได้ก็ไปยำหมังหิมหีโปอีกก็ได้ดอกปัว
เอาเอาฮอดบองนี่อัน
พองเงาพองสวด
เออเออพองเงาพองสวดมองมีหนวดให้เจ้ามันดูแลหน้าสามแก่มันสิมีบ่อน้ำสางสองขอบข้างมันเป็นป่าซ่อนลอน
ปัว
เออ
เวียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นสวดบ่ถือเด้
โอ้ยไม่ถูกมันมันต้องว่าซ้ำตัว ป่าสลันสลันสลัน
เออซ้ำให้เพิ่นได้แม่
พอลืมพอลืม
ว่าเป็นแม่นอน
สองขอบข้างมันเป็นป่าสลันสลันละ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 
เกียวเกียวพูดเกียว
เอวอ่อน บ่ว่าดีแท้เอาเป็นตาสั้นลั่นสั้นลั่นสั้นลั่น
โอ้ย แม่เจ้าสาวจะได้มาหีเชี่ยวไทยโดด โอ้ยตบเอาจากบาท
โอ้เจ้าสาวโอ้ใจเย็นค่ะเจ้าภาพเจ้าภาพเด้นี่
แม่ได้นี่แม่ได้นี่
โอ้โอ้ขอโทษครับแม่
ใจเย็นแม่
เก็บเก็บอาการค่ะพ่อพามเก็บอาการ
เนี่ยบนห้องงานกูเนี่ย
กระโถนบ่
โอ้ย แต่ มันมีเหล่าขาวเนาะ ไต่หน้าดอนมีปลาเขียงน้อยกระเทยกินบ่ได้กินได้แต่ผู้ชาย โอ้ ฟิตฟิตไฟไฟ คนนั่งหลายให้มันถนมันถอนมือละเส้นสองเส้นเด้อนางเด้อได้ยินบ่ได้ยินบ่พ่อบอกนั่น ยามผัวกอดเจ้าอย่าอายเด้อนาง <coughs> ยามผัวบ่ายเจ้าอย่าห้องยามผัวจุงเข้าห้องให้เจ้านอนลง เอ้ มือแรกนี้ป่าดูดมันสีเข้าไปหากินเนื้อ มันสีกินปล่อยน้ำเสื้อไว้ในดอน อีนางคนสวยเจ้าอย่ากางขาให้เจ้าหนีบไว้เด้อนางเด้อ
หนีไว้มันที่เขาได้นี่
เอาเข่าแล้วก็หนีบไว้โอ้ยบ่ฟังได้เถ่าแล้วบ่รู้จักหยังซุ่มบ่มีสัมผัสภาพทางเพศนี่
มึงอย่าเว่าหลาย ชำนาญกว่ามึงอีก
โอ้ปันเคยปอบอีกก็ได้
บ่ดอก ยามผัวดันให้เจ้าเป็นผู้กอดยามผัวถอดเจ้าอย่าเอามือไปบายมันสิถูกน้ำลายหรือว่าถูกขี้มูก ขั้นเจ้าอยากมีแห้งให้เจ้าห้องแห้งแห้ง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
พ่อเป็นขาเอาแท็กซี่สักค่ะฉันว่า
หยัง
อยากส่งตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าวดอกผูกแขนดีบ่
โอ้ลืมลืมโอ้ลืมตัวละเนาะ
เออ
ผูกแขนผูกแขน
ผูกเลยผูกเลยพอพามผูกเลย
ไปผูกแขนอยู่ซ้าย
เฝ้าผูกพอเฝ้าผูก
เออ
พอพาม
เออ
ฉีดหน้าหมอใดมาเนียนคัก
โอ้ย
ว่าจังไดพอ
อันเพิ่นว่าถือผูกฝ่ายแล้วไปถือหยอดท่องกระบองหยอดเพชรเด้อลูกเด้อ
พอพาม
พวกอิหยังอี
ดังเปลี่ยนตะเขียวแล้วมาเบี้ยวคัก พอพาม
โอ้ย
หัวกินผงชูรสหลายปีมาบางเถอะ
เออผัวเมียนี่กูมึงอย่าให้ว่า
ว่า
เออลาเอ้ยเจ้าลืมแล้วไปความพอสอนให้ตั้งแต่น้อย
เออ
เมื่อแรกนี่เจ้าสินอนให้เจ้าใส่ผ้าสลงได้อล่ะเด้อ
เนี่ยใส่เฮ็ดหยังสนะ
เออเดี๋ยวพ่อที่บอก
เอาเอา
ส่วนไฟเจ้าสาวเนี่ยใส่สินตรงใหญ่ๆเด้อล่ะเด้อ
ว้าย
อันผู้เป็นผัวกะอันย่ำสีนอนให้หน้าอายให้ก้มเลี่ยคือจังพ่อเอพ่อเยเปียบอกเด้อ
ว้าย หมอพาม หมอพาม
เออ
มันไม่ใช่ของเลีย
เฮ็ดจังไดสั่น
โอ้ยสมกระดอ
วะ ว่าว่าเหม็นสมสมหยังสมเจ้าสาวตีตัวนี้
เดี๋ยว
เออ
อันหากว่างหันขี้เดียดคืออยาก
อยากอยาก เอาเจ้าแขนเจ้าสาวมา
ค่ะ
โอ้
คนละคนพี่แม่เจ้าสาวไหม
โอ้ยแขนคุณหรือแขน
อะไรอาปากู
เออ โอมนี่มาสมิงยุ่มฮับยุ่มฮับยุ่มไว้ยุ่มไว้มาเด้อขวัญเด้อ ไปไปไป
กินข้าวกินน้ำเด้อแขกเด้อกินข้าวกินน้ำเด้อ